มาหน่อย
ไปซื้อว่าไงคะ
อ่าดู นี่นะเล็กถ่ายวิดีโอนะ
ราคา
โฆษโฆษณาด้วยว่าอะไร
โฆษณาด้วยนี่ค่ะอ้าว หอยหลุดมาเลย
อะไรล่ะ อะไรทำอะไร
บาร์บีคิว
บีบีปลา
อ่า
บีบีคิว
ไม้เท่าไหร่
บาร์บีคิว
ไม้เท่าไหร่
วันนี้แจกฟรีค่ะเนื่องในวันแม่นะคะแจกคุณแม่ทั้งหลายนะคะ
อุ้ยร้อนด้วย อ่าไม่ใช่ ไม่ใช่วันเกิดเล็กเหรอ
ไม่ใช่วันเกิดเล็กค่ะ
อันนี้คือมุง
แล้วย้อนย้อน
อ่ะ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 
ย้อนหลังย้อนหลัง
อันนี้มุงยี่ปัด
อันนี้วันเกิดเล็กนะคะให้ให้แจกมันค่ะแต่บาร์บีคิวขายเล็กนะคะ
ไม่ ไม่เอาเล็กไม่เอา
เล็กไม่เอาไม่ได้ให้เอานะคะให้กินนะคะ
เล็กกินนั่นแหละ แต่เล็กไม่
ให้กินนะคะเล็กมาแล้วเท่าไหร่ดีสี่สิบนะคะเล็กสำหรับวันเกิดเล็กพิเศษค่ะสี่สิบแต่ถ้าคนอื่นฟรีนะคะ
น่าเกลียดมากเลยอ่ะพูดอย่างเงี้ยไม่รักเล็กเลยอ่ะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อารักจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ อ่ะให้ฟรีก็ได้ค่ะเล็กขาอะเล็กขาอ้าวไม่ใช่เล็กนี่พินป้อนผิดคน
<laughs> ดูสิเนี่ยเล็กอุตส่าห์ถ่ายวิดีโอให้นะเนี่ย
เออเล็กกินฟรีนะคะเอาไปฝากแม่ด้วยนะเล็ก
ไม่ต้องเลย เล็กกินเผื่อแล้ว
ตายแล้ว
แค่นี้นะ
จ้า